คือหลายประเทศมุสลิมเนี่ยครับตอนนี้ก็กำลังเผชิญหน้ากับปัญหานะครับถ้าประเทศที่ เศรษฐกิจดีนะครับก็ใช้วิธีการแบบคนรวยในการแก้ปัญหาเนาะ อย่างเช่นดูไบ นะครับกาตาร์นะครับประเทศเอมิเรตส์นะฮะกาตาร์ซาอุดิอาระเบียหรือว่าประเทศในกลุ่มอ่าวเนี่ยนะครับก็ถ้ามีประชาชนเท่าไหร่ก็จับตรวจให้หมดนะครับวัคซีนก็สั่งล่วงหน้าก่อนเพื่อนนะครับมีคนติดเชื้อก็รับมารักษาอย่างดีอะไรเงี้ยนะครับก็ก็จะ ก็ประเทศเหล่านี้ก็จะมีลักษณะที่ ประชากรอาจจะไม่มากนะครับพอดูแลได้ทั่วถึงนะครับแต่ว่าอีกหลายประเทศที่ไม่ได้โชคดีอย่างนั้นนะครับอินโดนีเซียมาเลเซียนะครับก็มีผู้ติดเชื้อเนี่ยหลักแสน นะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยหลักพันที่อินโดนีเซียเนี่ยคือผู้ติดเชื้อเนี่ยน่าจะหลักล้านไปแล้วนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยหลายหลายพันคนอาจจะผมไม่แน่ใจตัวเลขล่าสุดนะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าก็ก็มีความน่าวิตกกังวลนะครับใน ในกลุ่มประเทศเหล่านี้ความจริงตัวเชื้อเนี่ยก็ไม่ได้โจมตี เลือกศาสนานะก็ก็ไปทุกศาสนาประเทศอื่นเขาก็ไปประเทศประเทศนี้ก็ไปนะครับก็ปัจจัยที่ทำให้ เชื้อมันไปได้ก็คือเรื่องของคนเรื่องของระบบสาธารณสุขในประเทศนะครับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญนะครับก็ถ้าเกิดว่า มาตรการในประเทศเนี่ยครับไม่ได้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อ ลดจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็ระบบสาธารณสุขไม่สามารถที่จะ คลี่คลายสถานการณ์ได้นะครับก็สถานการณ์ก็จะรุนแรงขึ้นนะครับก็ก็เป็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับในโลกมุสลิมเองเนี่ยนะครับก็มีหลายประเทศที่กำลังเผชิญหน้านะครับแล้วก็ก็ ก็มันก็กระทบนะครับกับวิถีชีวิตของประชาชนนะครับอย่างมาเลเซียหรือว่าอินโดนีเซียหรือว่าหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับในปีที่ผ่านมาเราก็มีประสบการณ์ร่วมกันที่ ในเรื่องของการไม่ได้ออกไปทำอามัลอิบาดัตในเดือนรอมฎอนเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คิดว่าไม่แน่ใจว่าปีนี้เนี่ยจะต้องไปใช้ชีวิตเหมือนรอมฎอนปีที่แล้วหรือเปล่านะครับสำหรับประเทศเหล่านี้ส่วนประเทศไทยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับที่ช่วงรอมฎอนเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ คือเนื่องจากว่าพอเป็นโรคใหม่เนี่ยองค์ความรู้ ก็เป็นเรื่องที่เรื่องใหม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้น ทางการแพทย์เนี่ยก็ช่วงชิงการนำนะครับก็ชี้นำสังคมได้ค่อนข้างเบ็ดเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีประเด็นเท่าไหร่นะครับเราจะเห็นว่าในช่วงแรกๆเนี่ยประเทศอิหร่านตอนที่เชื้อโควิดเข้าไปเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าก็ ก็มี มีความเห็นที่อาจจะไม่เชื่อว่ามันเป็นโรคระบาดจริงๆนะก็ไม่ได้สนใจที่จะทำ social distancing หรือว่ามาตรการอะไรก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากขึ้นนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ก็ก็ต้องเชื่อต้องรับฟังคำแนะนำนะครับขององค์การอนามัยโลกอะไรเงี้ยนะครับในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์แล้วก็สถานการณ์ก็ดีขึ้นมาพอสมควรนะครับอย่างนี้เป็นต้น